One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนักปลาทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ บ่อปลาหนุ่ย ท่ากานอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้ มากันสามคนนะครับ มากับน้อยภูมิและไอโอนะครับ น้อยภูมิครับสวัสดีกล้องนะครับ ดูที่นี่นะครับ
สวัสดีครับ ผมน้อยภูมินะครับ เพื่อน
ช่วงนี้กบช่วงนี้กบไม่ได้พ้องครับน้อยภูมิครับ
ก่อนยังว่านะครับอย่างที่ว่าปูดตื่นไฟหมื่นนะครับ
อืม
กบมันเป็นโรคกับที่ผมเลี้ยงนะครับ กบเหล่า
ดูบรรยากาศรอบๆบ่อนะครับ
ไอ้ไอ้หลังเสื้อหลังเสื้อผมหาเนาะ
เอ้าหันกะอ่า
เนี่ย
นี่ฮะ
เขาบอกนะว่าเขามาเอวค่อยหลวงที่ไหนนะ
นี่ไอโอครับรถจอดตรงหลังนะครับ อยู่ริมบ่อเลย เริ่มมาแล้วครับ ลงเบ็ดแปดโมงพร้อมกันหมดทุกหลังนะครับ ห้ามอ่อยครับแปดโมงอ่อยพร้อมกันลงพร้อมกันนะครับติดตามชมกันต่อไปครับ ครับวันนี้ก็เป็น บ่อปลาจระเม็ดนะครับปลานิลยี่สกนะครับสวาย เออมาตั้งแต่ตีห้านะครับ ลงเบ็ดแปดโมงครับ ต้องมารอก่อนครับถ้ามาอั้นนี่มาทานครับก่อนอาจมาเพราะว่า มาเจ้านะครับ
พี่เคลียร์หรือยังมากี่คัน
เพราะว่า มาได้จองล็อกเลยนะครับพอดีว่าต้องมาหาลงแทรกๆเพื่อนตำเนียนะครับเกือบมีที่ลงนะครับ ขนาดมาตีห้าออกบ้านตีสี่มาถึงตีห้านะครับ
ลึกไหมห้าโมงน่ะ
คนเยอะครับเป็นมาจองกันตะวาแล้วครับมะเร็ง เต็มแล้วครับบ่อเต็มครับ ที่เห็นเป็น สายฟางสีแดงนี่ก็คือเพื่อนมาจองไว้นะครับ เราไม่ได้มาจองแต่ก็ยังดีที่มีที่ลงอยู่นะครับ ก็รอติดตามชมผลงานกันต่อไปนะครับ
วันนี้วันที่ที่สี่ สามพันห้าร้อยหก
ฝนตกแล้วครับโดนฝนอีกแล้วครับอาทิตย์นี้โอ้โห อาทิตย์แล้วไปอ่างแปลงสามก็ตกนะครับอาทิตย์นี้มาสันปะตองก็ตกครับเจอฝนทั้งสองอาทิตย์ผมแล้ววันนี้ผมว่า จะได้ตัวนะครับเนี่ยยังไม่ได้สักตัวเลยครับ คงจะได้ตัวยากครับอากาศแบบนี้นะ เงียบกันครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวกินตอนฝนตกพอดีครับไม่ได้เปิดกล้องนะครับ
ฮะ เนี่ยไปเลยนะไอ้หนาวจูบปากนะกันอ่ะ
จาระเม็ดนะครับ
ผมขอให้เรียบร้อยแล้ว เป็นแน่ว่าตัวมันใหญ่นะเนี่ย
เดี๋ยวไปปลดแปลก่อนครับ
ยาเบ็ดก่อน
โอ้แปลครับ โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย ใกล้ใกล้ใกล้ โอ้โห นี่ครับ บ่ายโมงสี่สิบสามแล้วครับ อ่า ได้สองตัวครับ
ยังได้ของอ่ะ
เอาโชว์โชว์กล้องเลยครับโชว์กล้องครับจอจอหน้ากล้องต่ำๆเนี่ยต่ำๆ
เลยครับเดี๋ยว
อาจารย์อาจารย์ว่าเป็นยังได้บอกน้อยกันเนาะ ว่าครับอาจารย์ ของผมนะ
มีไหนอันเก็บผมไม่ได้
ฮะ
มีในในกับ กับใส่น่ะกับใส่หลัง หลังจ้องอ่ะโอ้ กับใส่หลังจ้องฮะ มันอยู่ชั้นแน่น่ะ ที่มันเรียงไว้อย่า อะไร ไหนไหนโชว์หน่อยครับไปครับโอ้ครับ
ตัวน้อยเดียวครับ
ไม่
ดวงเปิ่งแม่เปิ่งแม่กับดวงเทพแบบนี้เนี่ยเฮายังแบบอีมอยู่
ไม่ใช่ไม่จบ
ครับพี่ครับพี่ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันย้ายที่ ครับผม
ไปครับไปครับพี่โอครับ
ตัวสองมาแล้วครับ
อ่าปานินครับปานินของพี่โอมาอีกตัวครับ ทีมงานเรานะครับ
กดให้ผู้ต้องสองหันไปเนอะ
ครับวันนี้ก็มาถึงจุดที่สุดของวันแล้วนะครับสำหรับบ่อปานุยท่าการอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้มาดูผลงานที่ได้นะครับ ก็ เป็นปลานิลกับจาระเม็ดครับ ปูมันนี้ออกหน่อย จาระเม็ดปลานิลครับ เจาะ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปในเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับไว้ไปที่ไหนรอติดตามฝากกดไลค์ในช่องเจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลด้วยนะครับ ก็ ขอฝากช่องช่องนี้ไว้กับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ